สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอจะมาพูดถึง ห้า ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับอารมณ์นะคะหรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า emotional myths นั่นเองนะคะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้การตอบรับวิดีโอที่แล้วเป็นอย่างดีนะคะวิดีโอที่แล้วเนี่ยหมอพูดถึงวิธีการรับรู้อารมณ์ของตัวเองนะคะว่าเราจะรับรู้อารมณ์ของตัวเองได้ยังไงนะคะปรากฏว่ามียอดวิวที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะปกติแล้วเนี่ยวิดีโอหมอพอลงไปแล้วเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะกว่าจะครบ หนึ่งพัน วิวนะคะแต่ว่าวิดีโอที่แล้วนะคะครบ หนึ่งพัน วิวประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะถ้าหมอจำไม่ผิดคือรวดเร็วมากเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะทำให้หมอได้รู้ว่าทุกคนอยากฟังวิดีโอแนวไหนแล้วก็หมอจะพยายามทำวิดีโอให้ดียิ่งขึ้นค่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นภาคต่อจากวิดีโอที่แล้วนะคะพูดถึงเรื่องอารมณ์เช่นกันนะคะแต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึงความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับอารมณ์นะคะซึ่งมี ห้า ข้อด้วยกันนะคะเป็นสิ่งที่หมอเจอบ่อยนะคะแล้วก็ดูว่าจะเอามาแบ่งปันทุกคนยังไงนะคะหมอจะพูดเป็นแต่ละข้อนะคะจะมี myth ซึ่งแปลว่าตำนานความเชื่อหรือว่าในที่นี้นะคะจะหมายถึงความเชื่อผิดๆนะคะแล้วก็ truth คือความจริงนั่นเองนะคะก็ไปดูกันได้เลยค่ะข้อที่หนึ่งนะคะความเชื่อผิดๆที่ว่าอารมณ์แบ่งออกเป็นอารมณ์บวกและอารมณ์ลบนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะอารมณ์เนี่ยมันมีหลากหลายมากเลยนะคะแล้วก็อารมณ์เนี่ยมันมีหน้าที่แต่ละอย่างของตัวมันเองนะคะก่อนอื่นนะคะต้องบอกว่าเวลาที่เราได้ยินอารมณ์บวกอารมณ์ลบเนี่ยเราได้ยินแบบเยอะมากได้ยินทั่วไปนะคะไม่ใช่ว่าใครพูดอย่างนั้นแล้วไปบอกว่าไม่นะผิดนะอันนี้ไม่ใช่นะคะแต่ว่าแค่จะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าเราแบ่งอารมณ์ออกเป็นอารมณ์บวกแล้วก็อารมณ์ลบเนี่ยเรามีแนวโน้มที่จะไม่อยากจะรู้สึกอารมณ์ที่เราเรียกว่ามันเป็นอารมณ์ลบเหล่านั้นนะคะซึ่งอารมณ์ลบเนี่ยหลายคนก็จะจัดพวกอารมณ์โกรธอารมณ์เศร้าอารมณ์เหงาอารมณ์เสียใจอารมณ์หงุดหงิดอะไรไว้ในเหล่าอารมณ์ลบนะคะแล้วก็บางคนก็จะจัดพวกอารมณ์บวกไว้เป็นอารมณ์ดีใจอารมณ์ตื่นเต้นอารมณ์มีกำลังใจอารมณ์มีความสุขอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าหมอเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเอาคำว่าบวกและลบออกไปนะคะเพราะว่าถ้าเราพูดถึงบวกและลบมันจะทำให้เราเนี่ยไม่อยากรู้สึกอารมณ์ลบนะคะแต่ว่าอารมณ์เหล่านั้นเนี่ยจริงๆมันมีหน้าที่ของมันนะคะลองนึกดูว่าถ้าสมมุติว่าเราหลงป่านะคะแล้วเรารู้สึกกลัวความกลัวณสถานการณ์นั้นน่ะมันเป็นความกลัวที่เหมาะสมใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหลงป่าแล้วก็ไม่กลัวแบบว่าเออเดินเออระเหยลอยชายอาจจะมีสัตว์ร้ายเนี่ยที่มาเข้ามาทำร้ายเราแล้วก็เป็นอันตรายต่อชีวิตเราได้นะคะทีนี้ความกลัวในบริบทนั้นมันก็เหมาะสมนะคะหรือว่าเวลาที่มีคนมากลั่นแกล้งเรานะคะแล้วเรา รู้สึกโกรธนะคะ ความโกรธเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เราเนี่ยถูกแกล้งนะ เราจะไม่ยอมให้เขามาแกล้งเราต่อไปอีกแล้วนะ แบบนี้นะคะ ความโกรธเนี้ยมันมีหน้าที่ของมันว่าเราจะไม่ยอมให้ใครมาแกล้งเราต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราถูกแกล้ง แล้วก็ปล่อยให้เขาแกล้งต่อไปเนี่ยมันอาจจะเป็นการแกล้งที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสูญเสียความมั่นใจขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ความโกรธอันนั้นมันก็เหมาะสมแล้วก็มีหน้าที่ของตัวมันเองใช่ไหมคะ ทีนี้อารมณ์บวกเนี่ยถึงแม้ว่าหลายคนจะชอบมัน มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุขนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอารมณ์บวกบางอันมันไม่เหมาะสมนะคะ เช่นสมมติมีเพื่อนมาเล่าปัญหาให้เราฟังนะคะ แล้วเราก็รู้สึกยังมีความสุขแล้วก็ยิ้มถึงแม้ว่าเพื่อนจะมีความเศร้านะคะ แบบนั้นเนี่ยก็ทำให้เพื่อนรู้สึกว่าเราไม่ได้ฟังเขาก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอารมณ์ถึงแม้ว่าเราจะมองว่ามันเป็นอารมณ์บวก แต่ถ้ามันถูกใช้ในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็ไม่ดีได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีสถานการณ์อื่นๆที่อารมณ์บวกเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมได้อาจจะไปดีใจในงานศพของคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ คืออารมณ์ที่เราเรียกว่าบวกเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้บวกในสถานการณ์ที่มันไม่เหมาะสมได้นะคะ เพราะฉะนั้นเอาคำว่าอารมณ์บวกอารมณ์ลบทิ้งไปนะคะ แต่ว่าเวลาที่เรารู้สึกเนี่ยให้ลองดูตัวเองว่าเรารู้สึกอะไรแล้วก็เรียกชื่ออารมณ์นั้นออกมาอย่างถูกต้องจะดีกว่าค่ะ ข้อที่สองนะคะคือเราไม่ควรแสดงอารมณ์ออกมานะคะ ควรเก็บมันไว้นะคะ อันนี้เป็นความเชื่อที่มีมาหลากหลายมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในสังคมทางฝั่งเอเชียนะคะ เราอาจจะถูกสอนว่าอย่าร้องไห้สิ คนที่ร้องไห้คือคนที่อ่อนแอไม่เข้มแข็งนะ หรือว่าอย่าโกรธสิ เรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องโกรธเลยอะไรแบบนี้นะคะ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าต้องเก็บอารมณ์เหล่านั้นเอาไว้นะคะ แต่ว่าที่จริงแล้วนะคะ การจัดการอารมณ์เนี่ยไม่ใช่การเก็บมันเอาไว้นะคะ แต่เป็นการจัดการกับมันอย่างเหมาะสมต่างหากนะคะ ดังนั้นหากใครที่คิดว่าโอเคการจัดการอารมณ์ก็คือการที่ทำให้ตัวเองไม่รู้สึกให้กดมันไว้ไม่รู้สึกนะคะ แบบนี้อาจจะมีผลต่อไปภายในภาคหน้าได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอารมณ์ที่เรารู้สึกแล้วมันอัดอั้นเนี่ยมันถูกเก็บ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 สะสมไว้นะคะ อาจจะแสดงออกเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ เช่นบางคนเนี่ยมีอาการปวดหัวบ่อยๆ เพราะว่าเครียดบ่อยๆ เพราะอารมณ์เนี่ยมันถูกสะสมไว้นะคะ หรือบางคนระเบิดอารมณ์ออกมาเลยโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะแสดงอารมณ์นั้นออกเป็นพฤติกรรมอื่นๆนะคะ เช่นจะเป็นติดการพนัน ติดสุรา ติดช้อปปิ้งอะไรแบบนี้นะคะ เครียดแล้วช้อปปิ้งอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเครียดแล้วช้อปปิ้งอย่างพอเหมาะก็โอเค แต่ว่าถ้าเครียดแล้วช้อปปิ้งจนเป็นหนี้สินแบบนี้ก็อาจจะไม่ดีนะคะ พฤติกรรมเหล่านี้นะคะ มันเกิดจากที่เรานะคะ ได้เก็บอารมณ์มันเอาไว้แล้วก็ไม่ได้จัดการมันอย่างเหมาะสมนะคะ ดังนั้นข้อที่สองเนี่ยนะคะ ก็จะบอกว่าพอมีอารมณ์เนี่ยเราไม่ควรที่จะเก็บมันไว้นะคะ แต่ว่าควรจัดการอย่างเหมาะสม ซึ่งจะพูดต่อไปนะคะ ข้อที่สาม ความเชื่อผิดๆที่ว่าคนที่แสดงอารมณ์คือคนที่อ่อนแอนะคะ อันนี้เนี่ยหมออยากจะให้มองว่า คนที่แสดงอารมณ์ตามสถานการณ์อย่างเหมาะสมนะคะ คือคนที่มีความสามารถในการจัดการอารมณ์ หรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า อี คิว ดี นั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าการแสดงอารมณ์คือการอ่อนแอนะคะ แต่ว่าถ้าเราสามารถแสดงอารมณ์ได้ตามสถานการณ์อย่างเหมาะสมเนี่ย แปลว่าเขาเนี่ยสามารถจัดการกับอารมณ์นั้นได้ค่ะ อันนี้ก็คือต่อเนื่องจากข้อที่แล้วเหมือนกันนะคะ เราอาจจะเห็นว่านางร้ายในละครนะคะ พอโกรธก็กรี๊ดนะคะ หรือว่ามีพฤติกรรมที่แบบทำลายข้าวของหรือว่ากระทืบเท้านะคะ จะบอกว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเอาความโกรธเนี่ยไปสัมพันธ์กับพฤติกรรมเหล่านั้นนะคะ แต่ว่าบางทีเราโกรธเฉยๆ แต่ว่าเราไม่ได้แสดงพฤติกรรมเหล่านั้นก็ได้นะคะ แล้วเราก็อนุญาตให้ตัวเองได้โกรธได้นะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม เวลาสถานการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันจะมีอะไรหลายอย่าง มันมีทั้งสถานการณ์ คราวที่แล้วเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะว่ามีอาการทางกายที่เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็มีอารมณ์นะคะ แล้วก็มีความคิดนะคะ แล้วก็มีพฤติกรรมอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยอารมณ์ก็เป็นแค่หนึ่งในส่วนนั้นนะคะ ถ้าเราโกรธแล้วเราจัดการมันอย่างเหมาะสม แล้วก็ไม่ได้แสดงพฤติกรรมออกมาที่เป็นพฤติกรรมที่ทำร้ายตัวเองและผู้อื่นเนี่ย เราก็ถือว่าสามารถจัดการกับอารมณ์นั้นได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่หมออยากจะพูดสำหรับในข้อนี้ก็คือในสังคมบางสังคมบอกว่าทั่วไปเลยแหละทั้งทั้งฝั่งตะวันออกและตะวันตกนะคะ ก็จะมีคำพูดที่ว่าเป็นผู้ชายต้องไม่ร้องไห้สินะคะ หรือว่าการร้องไห้คือสัญลักษณ์ของความอ่อนแอนะคะ จริงๆเราไม่ใช่เลยนะคะ การร้องไห้ก็คือการแสดงออกทางอารมณ์อย่างหนึ่งนะคะ ที่ถ้าเราร้องอย่างเหมาะสม คือถ้าเราร้องไห้เพื่อแสดงออกอารมณ์ของเราในสถานที่ปิดอยู่กับคนที่เราไว้ใจ แล้วก็จัดการกับการร้องไห้นั้นได้นะคะ หมอคิดว่าการร้องไห้เนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ หรือว่าไม่ได้แปลว่าเราจัดการอารมณ์ไม่ได้นะคะ ก็ข้อที่สามนี้นะคะ ก็จะสรุปได้ว่าการแสดงอารมณ์ไม่ได้แปลว่าเป็นคนอ่อนแอค่ะ ถ้าเกิดว่าเราแสดงอารมณ์อย่างเหมาะสมตามสถานการณ์ค่ะ ข้อที่สี่นะคะมีความเชื่อที่ว่าอารมณ์คือตัวตนนะคะ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า identity นะคะ แต่หมออยากจะบอกว่าจริงๆอารมณ์แล้วเนี่ยมันเป็นสภาวะนะคะ หรือภาษาอังกฤษคือ state นะคะ บางคนถ้าเกิดว่าเอาตัวอารมณ์ไปผูกกับตัวตนนะคะ เช่นเวลาเราโกรธนะคะ แล้วก็ไปต่อว่าตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นคนขี้โกรธนะ เราเป็นคนหัวร้อนนะคะ คือการเอาอารมณ์นั้นไปผูกกับตัวตนของเรานะคะ แต่ว่าในความจริงเนี่ยมันไม่มีใครที่โกรธตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หกสิบ วินาทีอะไรแบบนี้นะคะ คือความโกรธเนี่ยมันเป็นสภาวะที่โอเคเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้เราโกรธ แล้วเราก็หายโกรธ แล้วก็อาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้เราโกรธ แล้วก็หายโกรธอีกนะคะ จะบอกว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็นสภาวะที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อันนี้เป็นภาษาธรรมะนิดนึงนะคะ แต่หมอคิดว่าธรรมะเนี่ยหลักธรรมบางอันเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาเหมือนกันนะคะ ไอ ตัวอารมณ์นะคะถ้าเกิดว่าเราสามารถมองเห็นว่ามันเป็นสภาวะสภาวะหนึ่งเป็นสิ่งที่เข้ามาแล้วก็ออกไปนะคะเราเนี่ยจะไม่เอาตัวเราไปผูกกับตัวอารมณ์นั้นนะคะพอเมื่อความโกรธเข้ามาเราก็รู้ว่าอ๋อโอเคตอนนี้เรากำลังโกรธอยู่นะแล้วเราจะจัดการกับมันยังไงนะคะแล้วก็จัดการกับมันอย่างเหมาะสมนะคะแล้วก็ move on ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ไปผูกติดอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งค่ะข้อที่ห้านะคะเป็นความเชื่อผิดๆที่ว่าถ้าเราจัดการกับอารมณ์นะคะจะทำให้เรากลายเป็นหุ่นยนต์ไม่มีความรู้สึกนะคะคือหมอนะคะเคยมีคนที่ถามเข้ามาว่าเอ๊ะถ้าเราจัดการกับอารมณ์เนี่ยจะทำให้เราไม่รู้สึกหรือเปล่าคือเขาไม่อยากจะให้ความดีใจความอารมณ์ที่เขาชอบนะคะแบบตื่นเต้นอารมณ์มีกำลังใจอะไรแบบนี้หายไปนะคะคือเขากลัวว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยจัดการกับอารมณ์แล้วสามารถจัดการกับอารมณ์ได้ดีจะทำให้เขาเนี่ยไม่มีความรู้สึกดีๆเหล่านั้นที่เขาอยากได้นะคะซึ่งหมออยากจะบอกว่าถ้าเราจัดการกับอารมณ์ได้ดีนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยยังอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกกับอารมณ์นั้นอยู่นะคะแล้วก็รับรู้ว่าเรากำลังรู้สึกยังไงนะคะแล้วก็จัดการกับอารมณ์นั้นต่อไปได้เหมาะสมนะคะการจัดการอารมณ์ไม่ได้แปลว่าไม่อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกนะคะคือถ้าเกิดว่าเรามีอารมณ์นี้นะคะเราก็รู้ว่าเรามีอารมณ์นี้แล้วก็จัดการกับมันต่อไปนะคะงงไหมถ้าเกิดว่างงคอมเมนต์มาได้นะคะ <laughs> หวังว่าหมอจะอธิบายเข้าใจอยู่เนาะข้อนี้คือแค่จะบอกว่าการจัดการกับอารมณ์ไม่ใช่การจำกัดอารมณ์ออกไปนะคะแต่ว่าเรารับรู้อารมณ์นั้นแล้วก็จัดการกับมันให้อย่างเหมาะสมตามสถานการณ์ค่ะโอเควันนี้ก็จบลงไปแล้วกับวิดีโอนี้นะคะหมอจะขอทบทวนความเชื่อผิดๆห้าข้อด้วยกันนะคะก็คือข้อแรกอารมณ์นะคะไม่ได้แบ่งออกเป็นอารมณ์ลบกับอารมณ์บวกนะคะแต่ว่าอารมณ์เนี่ยมันมีหลากหลายแล้วก็มีชื่อเรียกของมันแล้วก็มีหน้าที่ของมันนะคะถ้าเกิดว่าเราสามารถเรียกชื่ออารมณ์นั้นได้นะคะก็จะสามารถทำให้เราจัดการกับมันได้อย่างเหมาะสมค่ะข้อที่สองนะคะมีความเชื่อที่ว่าเราไม่ควรแสดงอารมณ์ออกมาควรที่จะเก็บอารมณ์นั้นไว้นะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่น่าจะไม่เป็นประโยชน์เช่นกันนะคะเราเนี่ยสามารถอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกได้นะคะแล้วก็การจัดการกับอารมณ์นะคะไม่ใช่การเก็บกดมันไว้แต่เป็นการจัดการกับมันอย่างเหมาะสมตามสถานการณ์ค่ะข้อที่สามนะคะมีความเชื่อที่ว่าคนที่แสดงอารมณ์คือคนอ่อนแอนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะคนที่สามารถแสดงออกทางอารมณ์อย่างเหมาะสมตามสถานการณ์นะคะคือคนที่มี อี คิว ดี หรือว่ามีความสามารถทางอารมณ์ที่ดีต่างหากค่ะต่อไปข้อที่สี่นะคะอารมณ์ไม่ใช่ตัวตนนะคะแต่ว่าอารมณ์คือสภาวะนะคะการที่เรามีความรู้สึกโกรธคือเราโกรธแล้วเราก็หายโกรธได้นะคะไม่ไม่ใช่ว่าเราโกรธอยู่ตลอดไปนะคะแล้วก็ไม่ใช่แปลว่าเราเป็นคนขี้โกรธหรือหัวร้อนนะคะคือเราอาจจะเป็นคนหงุดหงิดได้รู้สึกดีใจได้รู้สึกเสียใจได้รู้สึกผิดหวังได้รู้สึกมีความสุขได้นะคะเรามีอารมณ์หลากหลายคละคละกันไปไม่ได้แปลว่าเรามีอารมณ์หนึ่งแล้วเราจะกลายเป็นคนที่มีอารมณ์นั้นตลอดเวลาค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะเป็นความเชื่อที่ว่าถ้าเกิดว่า เราจัดการกับอารมณ์แล้วจะทำให้เรากลายเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีความรู้สึกอันนี้ก็ไม่จริงเช่นกันนะคะเพราะว่าการจัดการกับอารมณ์เนี่ยคือการอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกกับอารมณ์นั้นนะคะเพราะว่าอาจจะมีบางคนที่อาจจะไม่ได้ถูกอนุญาตให้รู้สึกบางอารมณ์ตั้งแต่โตขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นการเก็บกดอารมณ์นั้นไว้การจัดการอารมณ์คือการอนุญาตให้เรารู้สึกกับอารมณ์นั้นซึ่งอารมณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเราไม่สามารถไปห้ามมันได้หรือว่าบังคับว่าแบบจงดีใจสิจงเสียใจสิหรือว่าจงหยุดโกรธสิแบบนี้มันไม่ได้นะคะแต่ว่าเราสามารถจัดการกับมันได้อย่างเหมาะสมเมื่อมันผ่านเข้ามาค่ะโอเคก็จบกันไปแล้วกับห้าข้อนะคะถ้าเกิดว่าใครมีความเชื่อผิดๆอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะนำเสนอนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม channel หมอได้เช่นกันค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามนะคะขอลาไปก่อนอย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้โดยแบบของตัวเองนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย หรือว่า หรือว่าเวลาที่มาคน เวลาที่มาคนหรือว่าเวลาที่มีคนมากลั่นแกล้งเนี่ยหรือ ไม่ต้องหรือละหมดละ ดีใจนะคะไม่ได้ ตัวอย่างผิดอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคข้อที่สองนะคะมีความเชื่อที่ว่าอ่ะ จัดการอารมณ์อย่างเก็บมันไว้ การร้องไห้ ก็ข้อที่สามนี้ค่ะแต่แล้วนะ <coughs> ใครมีเทคนิคอะไรเอ่ยไม่ใช่พูดผิด ถ้าเกิดว่าใครมี ถ้าเกิด